สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเมื่อนี้ก็อยู่ครัวเนาะครับ ก็ต้มในยังมีเนาะครับต้มในยังมี เพื่ออยากในยังมีมาเด้อครับเด้ออยู่วัดป่าด่านเมฆเนาะครับ ทรายเขากับห้องก็แล้วบางหันเนาะครับ ทรายเขาแล้วแล้วก็ ต้มในยังมีไว้เนาะ จังน้อยยังปิ้งปลาเป็นทานก่อนเนาะ ช่วงนี้ที่พาท่านผู้ชมไปส้มหนางานเนาะครับ คือก็ ทรายเขาเตรียมถาเนาะครับซุ่มแม่ออกพ่อออกเพิ่น เพิ่นไปบิณฑบาตทางบ้านคุดแฮเนาะครับมื้อนี้บ้านคุดแฮ วันวันที่สองมื้อนี้เนาะไปแตะเช้าแล้วเนาะ ไปบิณฑบาตแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งเนาะ แล้วจากคุดแฮก็สิมาบ้านหนองน้อยบ้าน วัดบ้านวัดเจ้าคณะอำเภอของบ้านหนองน้อยเนาะ คือมื้อนี้ครับ ออกจากครัวก็สิพาท่านผู้ชมส้ม พระ ปาง ประธานพรเนาะครับกับกระรอกเนาะมาปั้นไว้แต่ปีที่แรกเนาะ กับนกยูงกับพระศรีวลีเนาะปีแรกเนาะ ครับอยู่นี่ก็คือสถานที่นี่ แอดกลับมาเทื่อที่สามเนาะครับเทื่อที่สองก็คือปั้นพระองค์ใหญ่เนาะกับดอกบัว กับสององค์รองมาเนาะทั้งใต้เป็นสามองค์เนาะ สีทอง ได้หลายสีนั่นปางพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องกับพระพุทธเจ้าจักรพรรดิแล้วก็ เพิ่นห้องก่อมาเนาะมาตะบ้านคำเลาะ นี่สถานที่ที่หนางานเนาะครับเนาะ มาส้มหนางานครับกำลังปั้นพญานาคสามเศียร ครับ ปั้นพระใหญ่แล้วว่าที่ปั้น ตัวนี้เป็นตัวที่สองเนาะอาจารย์ อาจารย์วัดป่านาดูนก็เลยมาเอาไปปั้นทำก่อนเนาะ พอดีแล้วทำแล้วก็ย้ายไปบ้าน น้องกงธรรมาเนาะครับแล้วน้องกงธรรมาว่าที่ขึ้นมานี่อีก ทางดงสมบูรณ์พระเพื่อทางโทษก็มา ขอไปอีกเนาะดงสมบูรณ์เนาะ ก็เลยได้ย้ายไปพอกลับมาว่าที่มานี่อีกที่สอง วัดป่าพรเจริญเนาะครับเนาะสามไส้ก็ ไป ดึงไปปั้นหงเนาะ แล้วหันก็มาคำเลาะเนาะครับมาปั้นนกยูงแล้วแล้วเราก็ได้ขึ้นมาอีกเนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเนาะปีที่สาม มาปั้นพญานาคแล้วตัวนี้ก็เลยลงไปเนาะครับ ครับตัวที่สองครับกำลังกำลังขึ้นเนาะ ครับมีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าครับมื้อนี้ ได้จากอาจารย์ เพื่ออาจารย์มื้อนี้ได้หลายวัดเนาะเพิ่นไป บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเนาะครับทางบ้านกุดแห่เนาะ กุดแห่นะย่อ ได้หลายวัดเพิ่นมาร่วมกันมื้อนี้ เพิ่นก็ไปแต่เช้าแล้วเนาะ ได้ได้ตัวเด็ดน้ำเพิ่น ได้ตัวเด็ดมาฝากมื้อนี้ก็ ก็ร่วมใส่กันกับของอาจารย์อยู่ด้านแม็กพร้อมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวตัวเด็ดมาฝากคือเก่าแล้วครับ เพราะว่า อาจารย์วังน้ำเย็นเนาะวัดหนองธรรมาเพิ่นก็มามาร่วมกันครับ เมื่อนี้ ก็หลายวัดเนาะครับ ทางหน้าบอนก็มาเนาะครับทางหน้าบอน โอ้หน้าบอนแล้วก็ทางสามหมอ เพิ่นก็มาร่วมกันเนาะ เดิน บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ครับนี่กับพญานาคสามเศียรกำลังจะขึ้นอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับวันที่สิบพฤษภาคมเด้อครับเด้อถ้าหากท่านผู้ชมอยากมาร่วมบุญน้ำเพิ่นก็เชิญครับ เทพระปูทวดใหญ่เนาะ เพิ่นว่าร่องท่านสามสิบห้าร่องท่านว่าซั่น คือฐานนี้ก็คือพระพุทธเอ่อหลวงปู่เทพโลกอุดรเนาะครับ อาจารย์เมือดทาง บ้านวัดป่านาดูนเนาะอาจารย์เมือดเพิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพองค์ใหญ่เนาะครับ ฐานกับฐานใหญ่ องค์นี้ก็ที่เป็นผู้พระสังฆจายเนาะพระสังฆจาย ครับด้านนี้ก็ที่เป็น ปู่ทวดเนาะครับเนาะปู่ทวดเพิ่นที่รออยู่วันที่สิบพฤษภาเนาะ ลงท่านสามสิบห้าลงท่านเพิ่นว่าถ้าหากท่านผู้ชม อยากคือสนใจอยากมาทำบุญก็เชิญเด้อครับเด้ออยู่วัดป่านะ อยู่วัดป่าด่านเม็กเนาะครับเนาะ คือฐานนั่นก็ตีพระพุทธเจ้าปางประสูติเนาะพระพุทธเจ้าน้อย แอดปั่นพญานาคแล้วก็ติได้บังปั่นเนาะ จึงติได้ลงไปบ้านน้อยนั้นดูอีกไปปั่นปู่เวสสุวรรณพระพุทธเจ้า มุดดาเบบี้เพิ่นว่าเนาะพระพุทธเจ้าน้อยปางประสูติ อันนี้ก็คือเพิ่นสิเทวันที่สิบพฤษภาเนาะครับเนาะ ก็ที่มีท่านนายอำเภอก็ ท่านนายกเนาะที่มา ก็หลายอยู่ครับเจ้าคณะอำเภอเพิ่นก็ที่มาเนาะ คืออยู่วัดป่าด่านเมฆเนาะครับวันที่สิบพฤษภา มาร่วมบุญน้ำกันเด้อครับเด้อถ้าหากท่านผู้ชม ได้ยินในคลิปแล้วเนาะ ที่พาท่านผู้ชมไปส้มตัวเด็ดอีกครับ ส้มตัวเด็ด ว่าเพิ่นได้ตัวใดเนี่ยเนาะที่พาท่านผู้ชมไปส้ม นี่ครับตัวเพิ่นได้เนาะ จานว่างน้ำเย็นคือเพิ่นได้ บ่อยู่วัดเฝ้าวัด คือนี่เนาะเพิ่นได้สี่หางเนาะครับเนาะท่านผู้ชมคือศูนย์ห้าหกเจ็ด สามแปดเจ็ดเก้าเนาะอาจารย์วังน้ำเย็นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ไปเดินบิณฑบาตน้ำกันอยู่ช่วงเช้ามื้อนี้ละวันที่สองมื้อนี้เนาะ อยู่ทางมันคุดแฮนะย่อเนาะครับเพิ่นก็ไป แล้วจากหันก็ติย้ายมาบ้านน้อยเนาะอ่าดงบ้านหนองน้อยเนาะครับ หนองน้อยวัดเจ้าคณะอำเภอของเพิ่นแล้วก็จังติกลับมาวัด ครับ เมื่อวานนี้เพิ่นก็ไปบ้านหนองใหญ่เนาะครับเนาะเพิ่นก็ติบิณฑบาตไปเรื่อยจนฮอดวันที่ แปดเนาะที่แปดที่เจ็ดที่แปดเพิ่นก็ติบิณฑบาตไปเรื่อย ก็คือวันที่สิบ เพิ่นก็ติมาเทพระเนาะ วันที่สิบเพิ่นก็ติมาเทพระ เป็นงานเนาะเพิ่นช่วงนี้เพิ่นก็เดินทุรนเพิ่นก็เดินบิณฑบาตเนาะช่วงนี้เนาะ ไปบิณฑบาตตามบ้านต่างๆ ก็สารอาหารแห้งคือเพื่อเป็นงานเนาะครับคนหลาย เพิ่นว่าคนตีบ่มีหม่องตีรถจอดพุ่นละเนาะเพิ่นว่าเนาะ แต่ลงท่านก็สามสิบห้าลงท่านเพิ่นว่า หลายเนาะครับถ้าหากท่านผู้ชมอยาก มาร่วมบุญน้ำกันกับเซินเด้อครับเด้อวัด ป่าด่านแม็กเนาะครับเนาะวัดป่าด่านแม็กหากอยากมาร่วมบุญเนาะ มีโรงท่านสามสิบห้าโรงท่าน อลังการเพิ่นว่าเนาะคนที่มาหลาย ครับองค์ใหญ่แอดกับปั้นไว้ปีกายเนาะกับองค์รองสององค์เนาะ กับพญานาคแล้วก็เลยได้ย้ายไปณบ้านน้อยนาดูน ปีนี้กลับขึ้นมาเที่ยที่สามเนาะครับเขามาปั้นพญานาคตัวนี้ให้แล้วเนาะ กับพระพุทธเจ้าน้อย จังตีใหญ่ลงไปบ้านน้อยนาดูนอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ อยู่นี่ก็มีสอยดาวเนาะครับมีสอยดาวมีตู้เย็นมีสักยานมีหมอนเนาะ ทุกอย่างเนาะครับที่ประกอบกันในหลายอย่างที่เพิ่นเอามา ไว้ตั้งให้สอยดาวหลายอย่างหลายแนวเนาะถ้าหากท่านผู้ชมสนใจอยากสอยดาวก็เชิญได้ครับอยู่วัด ด่านเมกเนาะครับมีตู้เย็นพร้อมเนาะ ตู้เย็น หลังใหญ่ครับตู้เย็นใหญ่ครับ ครับ ขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับแอดมาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะถ้าหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนบ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ ไปโศกโศกกันหมันนะครับเด้อวันที่สองพฤษภาเนาะ เพิ่นว่าถ้าหากไปทางไกลเนาะให้เลี้ยวหลังเพิ่งก่อน ขั้นมาเลือดถือเท่าเศร้าถอนยาสไปเนาะครับ ช่วงนี้หน้าฝนสวัสดีครับ